พวกมันบอกประเทศคนน้อยๆล้างๆเอาก็เป็นเพราะพวกมันนั่นแหละถูกไหมล่ะแขวนอีกแล้วเอาแขวนดิรอเหี้ยอะไรอ่ะไม้แขวนเสื้อรู้จักปะ เออ มึงร้องดิมึงกรีดร้องออกมาก็บอกให้มึงกรีดร้องกรีด แม่งพูดอีกแล้วเหี้ยแม่งอะไรหนาวะไอ้ตาพูดอีกแล้ว แม่งเอ้ยพูดความจริง ไปสอบโปรเจเมียเลย
ทำใจนะ
มันสวะตัวมันอะ
<laughs> สวะเนาะ น้อง
เฮ้ยไม่
น้องเลิฟพี่นี่บักมี่อ่ะน้องเลิฟพี่นี่
ไอ้มี่เหรอ ไปเลย
พี่
ไอพี่อยากจะถามว่าไอเขาเรียกว่าอะไรวะไอคนที่มันแจ้งไปอะ ไหนมึงส่งหลักฐานให้กูดูดิที่มึงส่งโลกันอะ ไอบัสอยู่ปะ
อยู่เบอร์อะไรพี่
1150ที่ไอมิวมันส่งโลมาให้มึงอะ
ได้ไปเลยพี่
ซ่อมให้หน่อยซ่อมให้หน่อย
ไม่มีกล่องอะไรพี่ เอาไปไหนอะ เอ้ยมีใครมีกล่องว่าซ่อมรถดิ มีใครมีกล่องซ่อมรถดิ อันนี้
ไอวินมึงห่อมาเหรอ
ไม่เดี๋ยวผมกลัวตำรวจมาโรยตัวมาไงพี่ผมเลยเอา
ปล่อยมันไปเลยมันห่อไม่ทันแล้ว
เอาไปทิ้งเลยพี่เอาไปทิ้งน่ะเขาหน้าบ้าน
ไม่ทันแล้ว
มันชุบไปแล้วรอบนึง ตำรวจเขาชุบไปแล้วรอบนึง เอาไปทิ้งเขา
ศพไหน ในบ้านมาหลับวิน
ไปไว้ในบ้านเลยเอาไปไว้ในบ้านเอาไปไว้ในบ้านพอแล้วรีบลงมาคุยกัน
เอาเขาก็มาบุกบ้านดิพี่ตำรวจ
มึงให้มันบุกไปถ่วเราก็ไม่ต้องทำอะไรไง
ไม่ลงละดูดิ
ที่ว่าที่ซ่อมประตูหมดนะพี่เหลือ2 อัน
2 ชั่วโมง
มาส่งมา4 อัน
มันก็ไปแย้งให้นายกดูดิ ส่งให้นายกดูดิ
เมียมันส่งไปแล้วพี่เมียมันส่งอันนี้ไปแล้ว
ไม่บอกเขาลงหัวมาดิเขาอยากถามเรื่องอะไรกูอยากถามเขาด้วยเหมือนกัน
เออให้เขาลงหัวไปดิ ticket เลยบอกนายกลงหัว ID ใครก็ได้คนนึง
ticket เลย ticket เลยใครก็ได้
มันร้องอะไรมันร้องว่ามันร้องว่าอะไรนะมันจะร้องว่าเราแบบรู้ได้ไงเหรอ เอาคำนี้กูอ่ะควรถามมันกูอ่ะควรถามมันมากกว่าไอตอนเล่น story อ่ะมันอ่ะรู้ได้ไง
ว่าไงบาสว่าไงว่าไงว่าไง
เปิดไปตอนนี้นายกเขาว่าไง
ไหนนายกอยู่ไหน
แล้วเขาไม่ได้ว่าอะไรพี่เขาปิด ticket ไปแล้วอ่ะ เขามาขอคลิปเพิ่มแล้วเขาก็ผมบอกไปว่ามันไม่มีก็เขาก็ปิด ticket ไปเลย
ก็ดูดิก็ดูเวลาดิก็ให้เขาดูเวลาเลยที่มึงส่งโลไป
ผมบอกแล้วว่าให้ผมว่าผมบอกแล้วว่าให้เขาเช็ค log เลย
หมายก็เดินเรื่องไวจังวะ
ไม่ทุกวันนี้มันแบบขนาดนี้เลยเหรอวะไอ้เรื่องต้องถึงต้องถามนายกเลยเหรอว่าเพื่อนมาได้ไงอ่ะ
เออกู
แบบเวอร์จัดเลยเนาะ เล่นในเกมอ่ะอันนี้มันถึงนายกมันไอ้นี่แล้วนะพี่
สุดๆแล้วอ่ะ
เออมันร้องแบบไร้สาระจัดเลยไอ้เหี้ยแบบ ควาย
เปิดประตูหน่อยครับ
ต้องโง่ขนาดไหนไอ้เหี้ยเล่น story เสียอาวุธหายต้องโง่ขนาดไหนไอ้เหี้ย
ต้องง่วงขนาดไหน
ไม่ไอ้ง่วงไม่เข้าใจไอ้โง่ดีกว่า แล้วคนอื่นไปไหนหมดอ่ะ พวกหยินไปไหนอ่ะ
พี่มีไม่สบายครับ ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่า
มีไม่สบายไม่สบายพ่อมึงเมื่อกี้เขายังมาอยู่เลยสำเนียง พวกมันบอกประเทศคนน้อยๆล้างๆเอาก็เป็นเพราะพวกมันนั่นแหละถูกไหมล่ะ ไม่ใช่เพราะพวกมันเหรอ ที่มันเลื้อนอยู่อะ <coughs> เนาะ มึงเห็นไหมล่ะตอนที่มันตีกับเราแก๊งอื่นเขาไปเล่นหูกิจกรรมทุกกิจกรรมเลยนะ55อะไรเขาไปกันตึมเลยนะ ขนาดบอลเทนที่เขาแบบขึ้น40มาเขายังละอา เขาบอกกับผมอะยังละอา แค่ไหนอะถึงขายเงินแดงให้ตามจริงเขาก็อยากอัพบ้านเหมือนกัน แขวนอีกแล้วเอาแขวนดิรอเหี้ยอะไรอะ ไม้แขวนเสื้อรู้จักปะ เออ มึงร้องดิมึงกรีดร้องออกมาก็บอกให้มึงกรีดร้องกรีด แม่งพูดอีกแล้วเหี้ยแม่งอะไรหนาวะไอ้ตาพูดอีกแล้ว แม่งเอ้ยพูดความจริง
วันนี้วันเกิดผมอวยพรให้หน่อยครับพี่
และเรื่องโปรอะไร
Happy Birthday ครับน้องอาชิริอาชิระ
ใครแจ้งวะ
เขาก็ที่เขาเช็คแล้วเขามันทำตัวลำใส่อ่ะ
มีเรื่องโปรด้วยนะพี่ตอดพี่
คือเขาไปเช็คเว้ยแล้วมันทำตัวลำใส่เว้ย แต่นายกเขาไม่รู้เว้ย
น้องผมเป็นคนแจ้ง
ใช่คนโดนเลยคนโดนคนแจ้งเลย
คืออะไรวะ
โปรไงพี่
อ้าวไหนมันบอกนายกว่ามันทำให้นายกดูแล้วไม่ใช่เหรอ
มันเลี้ยงลำใส่พี่แต่ในภาพมันไม่ได้ลำเลยพี่แต่นั้นมันไปเหลี่ยมใส่นายไปเลี้ยงลำใส่แล้วเขาไม่รู้ไง
ลำแล้วภาพมันไม่ตรงอ่ะ
ใช่ใช่
เป็นนายกเขาไม่เป็นพี่แล้วเขาไป test อ่ะเขาเล่นเป็นที่ไหนอ่ะ
แต่ถ้าพูดตรงๆก็คือเขาไม่รู้อ่ะคือเขาไม่รู้ว่านายก
ไอ้ดู
แล้วในคอมมูอ่ะผมไปเล่นเนี่ยผมเจอแบบโปรแบบนี้เลยนะผมแจ้ง
ผมก็เจอ
คอมมูลืมอ่ะ
ไปดูใน stream กูดิประมาณ
โปรที่ตีขัดได้ทุกมุมอ่ะ
เอางี้ให้กูลองใช้ได้ป่ะแล้วกูขอดูภาพกูได้ป่ะ ผมไปลองใช้ดูเล่นๆกับ
ผมมีตัวนะผมมีนะพี่แต่พี่ต้องซื้อนะผมไม่มีนะพี่ต้องไปซื้อนะ
ซื้อกี่บาทอ่ะ
300 300มั้ง
โอ้โห300
500เปล่า
ไอ้ที่นี่โดนกูด่าค่ะกลับ
500เหรอ
แต่มันมี9 บาทอมตะนะ
300 500นี่แหละ500อ่ะ
ไม่มึงดูมึงมันมีย้อน stream ของกูดูอยู่กูไปเจอมาไปดูดิไปนั่งเล่นกับมัน1-1
ไอ้เหี้ยขนาดกูไม่ได้เล่นอาวุธนานไม่ยังกาดเลยเหี้ย
เรื่องพี่ปอนเนี่ยพี่ต๊อดกักศพในบ้านเกินส่งคลิปไปแล้วไม่มีเสียงไม่รับ
โอ้โห
เคลียร์หน่อยพี่ หลักฐานมีแต่แค่ไม่มีเสียง
แค่ศพมันต้องดูรูปไม่ใช่เหรอวะดูรูปก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอแค่ศพอ่ะ
ใช่ใช่เนี่ยพี่ปอนเขาก็มีรูป
มึงก็ไม่มันก็มึงอย่าเพิ่งไปว่าอะไรนายกเลยมึงให้เขามาก่อนตอนเนี้ยถ้าเขาไม่มาค่อยว่าอีกแบบ เออมึงเรียกมันมาก่อน ticket ให้มันลงมาก่อน
เรียกเลยใช่ไหมปะ
ใช่
เรียกดิไอ้โป้มเรียกดิ
แล้วกูเลขหนึ่งด้วยกูบอกลงหัวนะครับเลขหนึ่งเลขกูเท่จัดเลย
ไม่มีใครเท่เท่ามึงหรอกพี่
เอ้ยเท่เท่าพี่น้องเท่าพี่
เออไม่มีใครเท่เท่าพี่ละ
โอเค
ไม่มีใครเท่เท่าเขาแล้ว
เอาพ่อมึงอะ
เท่าเฮีย
ไม่มีใครเท่เท่าไอ้เฮียนี่ละ
คาร์เดน
เอ้ยมึงเงียบแล้วฟังไอ้เฮียนี่มันพูดดิ
ใครวะ
เฮียโป้อะ
เฮ้ยไอ้พ่อไอ้ฮอกไปไหนอะ
ครับพี่อยู่ผมอยู่พี่
ไอ้ฮอกไอ้น้องๆไปไหนหมดอ่ะมันมี20กว่าคนเอง
อ่ะเดี๋ยวผมตามพวกอันนี้นะอานาวินพวกนะครับ
นาวินอยู่ข้างหลัง
โหดูพี่เบาดิอย่างหล่ออะ
เชยตอนแรกแม่ง อยากปล้นหน่อยเฮียอยากปล้นพอโดนปุ๊บดีนะอันนี้โดนแค่เราถ้าไปโดนไอ้สีดำนะแม่งอีพี่ขอโทษพี่ขอโทษนะ พี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นพวกเรา ทีหลังเองใส่สูทกันได้ดี แหมแย่จัง เออพี่ยินดีด้วยนะเว้ยเองได้แชมป์อ่ะ
ไอ้เหี้ยรั่วจัดเลย
มันก็พี่ไม่รู้พี่ไปโดนเองไง
แล้วถ้ารับหลังเขาจะพูดกันยังไงพี่
เออ ไอ้เหี้ยก็มันไม่ใส่อ่ะมึงเห็นป่ะเออไอ้เหี้ยมันก็รู้อยู่แล้วว่าพวกเราปล้นแม่งมันอยากติดกับพวกเราเว้ยบอกให้นี่
ไอ้เหี้ยอย่างรั่ว
ก็มันอยากติดกับพวกเรามึงเห็นมันใส่ปะพวกสูตรพวกอะไรอย่างเงี้ยมันอยากติดกับพวกเรา เดี๋ยว อ่ะแล้วครับ
เหมือนพี่ไปนั่งข้างๆเขาพี่รู้เลยเหรอพี่ต๊อด
ก็บอกกันเดี๋ยว แม่งเดี๋ยววันกูพร้อมก่อน ไอ้เหี้ยเล่นมาตั้งนาน
ดูไม่ยากกันนะพี่นะ
เล่นมาตั้งนานของก็งัดคนเดียวใครเป็นแหลมปุ๊บก็จะโดนมึงยังไม่พร้อมอีกเหรอ
ก็รู้อยู่มองไปเขาก็รู้แล้ว
เนี่ยก็คือ SMD มาเนี่ยมันพอมันมีของนิดหน่อยไม่ได้เลยพอมีของปุ๊บก็หาว่าเราแบบเริ่มมีของแล้วเริ่มแบบมีปากมีเสียง มีนู่นมีนี่ไอ้เหี้ยแก๊งมันก็ต้องไต่ระดับป้าจากแก๊งมึงกากามึงก็ต้องไต่ระดับขึ้นไปทีละนิดทีละนิดถูกปะ จะให้เขาไปอยู่ที่เดิมเขามึงจะให้เขาเล่นทำอะไรอ่ะ เอาง่ายๆคนที่มาขายเงินแก๊งเขายังละอาเงินทองอ่ะ เขาบอกเอาไปเลยครับขายให้ตามจริงว่าจะไม่ขายหรอกเห็นว่าจะตีก็ เขาก็ต้องใช้เงินไง
ขอศพตลอที่เหลือหน่อยครับ
เออไปเอาเลยครับไปเอาเลย
ขอบคุณครับ
เอาตรงปะเล่นกับยุคไอ้ไดมอนด์เฮดยุคไอ้แจ็คที่มันเคยมานี่ยังหนุกกว่าอีกนะ
รออะไรอะพี่
มันมีดราม่ากันจริงเลยตอนนั้น แต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบเนี้ยเข้าใจปะมันยังหนุกกว่าอีก
เขาอยากเป็นมาเฟียพี่
ไม่เขาก็สอนแจ็คกี้เขาสอนน้องดีอยู่ถูกไหมล่ะ
แล้วนี่ใครอะมาสอนนะ
โอ้ไม่รู้หรอกนะ
ลิเกข้างทาง
ก็มันก็ไปมั่วกันรวมอยู่ในบาทอะ
<laughs> แจ็คมันเดิน story ดี
ยุคพี่แจ็ค story ใน story ดีเนาะยุคสเก็ตแลนด์เดิน story เหลือนนะ
โอ้โห
ว่าไง
มาไปน้อง
เนี่ยครับป้าผมเรียกเขามาแล้วครับ
ไหน
อ้าว
ใช่ครับ
ป้าบ่อยเรียกไม่ใช่
นายกครับ พอดีว่าน้องโดนไอ้ ticket ไอ้ที่ถามว่าส่งโลอะครับ ไอ้ส่งโลมาได้ไงอะน้องมันผมมันส่งหลักฐานไปแล้วอะอันนี้คือคำตอบคือยังไง ที่เขา ticket มาว่าเพื่อนน้องผมว่าไปได้ไงอะเอ๊ะตามไอ้บัสมาดิไกลมิวอะ
อยู่พี่อยู่นี่พี่เขาปิดไปแล้วพี่เขาปิดไปแล้ว
ticket ส่งทีใช่ไหมอันนั้นจัดการ
ใช่ใช่ แล้ว
เรียบร้อยแล้ว
คือยังไงครับขอคำตอบหน่อยคืออย่างนั้นคือได้ส่งไหมครับ
ส่งครับส่ง
ไอตะทำไมโจรถึงซื้อบัตรประกันได้วะ
แล้วไปแจ้งเขายัง อย่างนั้น
งั้นเราจะอุ้มไปทำไมวะ
แล้วก็
สองโง่
เคสนี้เคลียร์แล้วครับ
โอเคครับ แล้วไอ้เคสก่อนหน้าครับ น้องแล้วน้องผมมันเรื่องกักศพเล่น story อะครับ หลังจบมา
อ๋อไอเคสที่แจ้งกันมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่
เดี๋ยวจัดการให้ครับ ตอนนี้หลังบ้านกำลังคุยกันอยู่ครับกำลัง
คุยกันนานไหมครับพี่
ประชุมกันอยู่ครับ
จะ2 อาทิตย์แล้วนะครับ
ครับผมครับเดี๋ยวจัดการให้ครับ
พี่ เจเล่ครับพี่เจเล่แล้วเรื่องโปรล่ะครับพี่
เรื่องโปรอันไหนเอ่ย
ใช่ครับไอของม่อนนะครับ
ของม่อน
ไม่นายกเขาบอกว่า ตอนนั้นนายกอ่ะโดเขาบอกแล้วว่าเขาเล่นให้ดูแล้ว เขาทำได้เขาเล่นให้ดูแล้ว แล้วเรามีอะไรมาแย้งเขาไหม
คือมันที่เขาทำมันไม่ใช่
ไม่มันคืออันของม่อนเคลียร์ไปแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่เคลียร์นะครับ ไม่เคลียร์
อันนี้ผมถามนายกได้ไหม
คือน้องมันจะอธิบาย
รู้จักทริกอาวุธใช่ไหมครับอันเนี้ยรู้จักใช่ไหม
อันนี้ผมพูดตรงถ้าถามส่วนตัวผมนะผมไม่ค่อยได้ผมไม่เคยลง
เขาไม่เคยเล่นหรอกแต่ว่าต้องเราลองทำให้นายกดูดิ
แล้วคนที่ไป test อะครับวันนั้นอะรู้เหมือนกันใช่ไหมครับหรือว่าไม่รู้
คนที่ไป test
ก็ที่พี่บอกว่าให้เขาทำให้ดูอะ
ใช่
น้องผมมันก็จะไปเช่าแล้วทำให้ดูเหมือนกัน เพราะว่าน้องมันจะสื่อประมาณว่า คือมันหลอกตานายกอะไอ้ตรงที่ทำให้ดูอะถูกไหมโฮป
ไม่พี่ตอนพี่คือไอดีมันทำคลิปเปรียบเทียบแล้วพี่ มันมีคลิปเปรียบเทียบน้องไอดีอะ
ที่ไป test ครับโดนมันหลอกครับมันไปเลี้ยงลำใส่นายกอะครับ โดนมันหลอกใช่จริงๆมันไม่ใช่ภาพลำมันทำได้ไงไม่รู้
ผมถึงถามไงว่าคนที่ไป test วันนั้นคือรู้เรื่อง trick อาวุธใช่ไหมครับ
ให้ม่อนมาไอ้นี่นะมาแชร์จอมาตรวจเช็คเครื่องก็มันก็ไม่เจอนะ
แล้วผมยกตัวอย่างอย่างเคสคนที่ชื่อบอสเมลอันนั้นก็เช็คไม่เจอเหมือนกันครับ ถูกปะ
เพราะวัน
เอางี้ดีทำเป็นใช่ไหมดีก็ไปทำให้นายกดูดี
ไอดีมันมีคลิปเปรียบเทียบอยู่พี่
ผมมีคลิปเปรียบเทียบอยู่หน้าเฟซครับ
ใช่ครับใช่
ส่งให้นายกดู
เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้
คือที่มันจะสื่อคือมันที่มึงจะบอกไอริโอคืออะไรนะที่ให้นายกดูอะที่ม่อนมันทำให้นายกดู
ไอตอนที่ส่งมาให้กูก็ได้เพื่อน
คืออันนี้ผมไม่รู้ต้องถามไอดี
ไอที่ม่อนทำให้นายกตอนที่ test อะครับคือม่อนเขาไปเลี้ยงลำใส่แล้วมันเนี่ยภาพมันมั่ว แล้วนายกก็เชื่อครับว่าอ๋อมันคือจังหวะภาพมั่วมันคืออะไรแต่จริงๆมันไม่ใช่เลยครับ อันนี้ผมพูดจริงๆมันไม่ใช่เลย เขาไม่ได้ลำอะไรเลยในคลิป
แล้วเรื่องพี่โรมอะครับเรื่องพี่โรมเป็นเรื่องอะ
ทำไมวะ
ที่ไป
เรียกตำรวจ OC
ที่โดนบัฟว่าตำรวจครับทั้งที่พี่โรมไม่เคยเป็นตำรวจใน IC นะ
มันเป็นตำรวจ OC ไง
อย่างที่ผมบอกไปเรื่องใบก็หลังบ้านกำลังคุยกันอยู่นะครับณตอนนี้โอเคไหม
เอาเรื่องม่อนก่อนก็ได้
เข้าใจครับแต่ว่าล่าสุดน้องผมมันไปขับรถชนไดเอกอะนายกทำงานเร็วมากเลยอะ
อุ้ย
อันนี้จริงๆนะ
เขาขับรถชนเด็ก
ขับรถชนไดเอก
ผมจะบอกงี้เรื่องบางเรื่องมันอันไหนที่มันตัดสินได้ที่มันไอ้นี่ได้ผมก็ตัดสินไว้ก่อนครับพี่ผมอยากให้
อันนี้พี่เข้าใจแต่ว่าเวลาพวกพี่โดนอะ ในมุมพวกพี่โดนอะสำหรับพวกพี่อะมันโดนเลยไง
ไอปอนเนี้ย
เวลาพวกพี่โดนจบ story มามันไม่เคยนานขนาดเนี้ยเข้าใจปะ
มันไม่ใช่ว่า พี่โดนเลยแก๊งอื่นก็มีโดนเหมือนกันพี่
ไม่อันนั้นอ่ะพี่เข้าใจอันนี้ที่พี่จะสื่อคือตอนเวลาพี่โดนอ่ะจบ story มาปุ๊บวันสองวันมันโดนเลย แต่รอบเนี้ยมันล่ำไป2 อาทิตย์แล้วมันยังไม่มีความคืบหน้าแล้วน้องมันก็มาถามพี่แล้วพี่ควรตอบน้องว่ายังไงอ่ะ ลองให้คำตอบพี่หน่อยอันนี้มันผ่านไป2 อาทิตย์แล้วนะแล้วพี่ควรตอบน้องว่ายังไง
อันนี้พี่ผมถามเรื่องพี่โรมก็ได้อันนี้พี่ก็น่าจะรู้เนี่ยครับเรื่องพี่โรมมันน่าจะตัดสินง่ายสุดแล้วนะทำไมมัน
ตัดสินได้เลยนะเนี่ยผมว่าตัดสินได้เลยนะ
เพราะพี่โรมไม่เคยเป็นตำรวจ IC นะ
ใช่ใช่
ไอ้ดุยขอชาร์จหน่อย
มันก็
ใช่อย่างที่พี่บอก
เนี่ยมันก็ถาม
ผมอย่างที่ผมบอกไปครับนั่นแหละหลังบ้านกำลังคุยกันอยู่ครับเดี๋ยวจัดการให้นะโอเคนะในส่วนนี้ เดี๋ยวผมขอตัวกันนะครับ
ไอ้ขออันนี้หน่อยดิ
รออีกสัปดาห์ครับเนี่ย
โน่นตัว
สุดท้าย
เรื่องคือรถใครมีรถขึ้นรถใครมีรถ
เรื่องมันไม่เคลียร์ไอ้เหี้ย
คุยเหมือนพวกปล่อยเคสอ่ะ
เออ
พี่
นั่นแหละ
พี่เห็นที่ผม
รีบชิงเลย
ผมก็ให้คำตอบน้องๆไม่ได้จะให้ผมทำยังไงอะผมให้คำตอบน้องๆไม่ได้ไหมผมก็ได้แค่ถามอะ
เดี๋ยวออกเมืองไปนั่งดู
รวมๆกัน
พี่ตอนพี่เที่ยงคืนครึ่งเล่นแอดดับบันกันไหมเออใช่ เห็นปะ
เล่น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 
โอเคพี่
ผมส่งคลิปไปในกลุ่มแล้วอ่ะลองเปิด
เอาไปเลยครับไปเอาเลยครับไปเอาเลยครับ
ไปเอาเลยครับ
ไปเอาเลยไปเอาเลยเขาให้ไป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 
ไม่คือกูจะบอกอย่างนี้เว้ยพวกมึงถามกูเข้ามากันถูกไหมว่าเรื่องทำไมนายกเขาไม่ทำกูก็ไปถามเขาเหมือนกัน เนี่ยคำตอบกูก็ได้อย่างที่มึงได้กันอะ ถูกไหม กูก็อธิบายให้เขาฟัง
เขาบอกว่าเรื่องบางเรื่องมาตัดสินใจไม่ได้ใช่ไหมพี่ แต่เรื่องบางเรื่องมาถึงตัดสินใจง่ายทำไมไม่ถึงไม่ทำเรื่องนั้น
แต่เรื่องไอ้ที่โลมเนี่ยแม่งโคตรง่ายนะ
ใช่เอาอย่างเรื่องง่ายๆนะ
OC อะ
ใช่เรื่องพูด OC เรื่องพารถอย่างเงี้ย
ง่ายกว่าได้บ้าอีกนะ
ใช่มันง่ายอ่ะ
เออมันง่ายจริงๆนะเรื่องที่โลมเนี่ย
ไอโป้ส่งคลิปใน ticket ยังโป้
เขาปิด ticket กูไปแล้วเพื่อน
อ่ะ
แต่ปิด ticket กูไปแล้ว
แล้วไอ้ ticket ที่เขาปิดไปเขารับเรื่องแล้วเป็นไงอ่ะไปแจ้งว่าอะไรนะส่งโลทันหรออะไรอ่ะ ที่มึงบอกอ่ะเขามาร้องอ่ะเรื่องส่งโลอ่ะ ที่น้องเราโดนอ่ะ ทันไหมล่ะ
แต่ทำไมมันไม่รู้ว่า no comment
ไอ้บัสส่งทันไหมน้อง
อันนะพี่
มันส่งโลให้มึงทันปะ
ก็ส่งมาพี่ก็ดูดิทำไมจะไม่ทันอ่ะ ก็ทันดิ
อืม
โอ้แล้วประเทศเรารบมันแรงจะตายพี่ จากแลนไปแคปแม่งจิ๋มไปตูดจัดอะ
กูเปิด ticket ใหม่ส่งคลิปไปให้เขาดูละ
เก็บไว้
ไอ้นี่เลี้ยงมันไว้นะไอ้ GRAC ร้องมันออกมา SMD
เขา
เลี้ยงมันไว้นะเลี้ยงมันไว้สักคน
ฮัลโหลอันนี้รออะไรครับ
ชอบเวลามันพิมพ์นี่มันหลุดคล่องมาตัวหนึ่งปล่อยมันมาตัวเดียวพอ
แต่ไอ้ดิ๊กแม่งไอ้นี่จริง กำลังคุยกันอยู่เหรอพี่คุยกัน2 อาทิตย์แล้วนะไอ้ดูไอ้ดิ๊กมันพูดดิ
พี่ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมีรถบัสเบิกรถให้แป๊บนึงเนี่ย
ไปดิพี่ไปไปไหน